สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alone Perfect และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้าตัว haval H6 ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหมครับ นี่ อันนี้คือสีใหม่สีแดงนะครับ สีใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อวานนี้เลย เป็นสีล่าสุดของเจ้าตัว H6 เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจสีใหม่จะสวยแค่ไหน ไปกันเลยครับ หลายคนน่าจะได้ทำความรู้จักเจ้าตัว haval H6 ไปหลายๆอย่างนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ 243 แรงม้า ได้แรงบิดมากถึง 530 นิวตันเมตรนะครับ torque เขาเยอะมากๆ และในช่องของเรานะครับ ก็ได้ทำคลิปรีวิวเจ้าตัว haval H6 หรือว่าเจ้าตัว H6 ที่เป็นตัว Pro กับตัว Ultra เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงระบบถอยหลังจอด แล้วก็ระบบเครื่องเสียงต่างๆ นานาครับ ผมให้รีวิวไปหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลองขับด้วย ใครที่สนใจรายละเอียดลึกๆแบบนี้ ก็สามารถดูในช่องของผมได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสีใหม่กันครับ สีใหม่จะมีเฉพาะตัวที่เป็นตัว Ultra เท่านั้น ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ จะยังไม่มีในตัว Pro เห็นไหมครับ รายละเอียดต่างๆเขาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ไฟตัดหมอก LED ตรงนี้ ไฟหน้าที่เป็น LED มีโคมข้างในแบบนี้เหมือนกับตัว Ultra เป๊ะเลย รวมถึงกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ครับ HEV แน่นอนว่าเป็นไฮบริดนะคันนี้ ส่วนล้อ เดี๋ยวเรามาดูล้อเปรียบเทียบกันนะครับ นี่คือตัวโฉมปัจจุบันที่เป็นสีขาวกับตัวใหม่ที่เป็นสีแดง ล้อของเขาก็เหมือนกันเลยครับ พูดง่ายๆว่าสเปคหรือว่าอะไรต่างๆ คือเหมือนกันหมดต่างกันแค่สีใหม่เท่านั้นเอง สีเขาเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดสีกันนะครับสีใหม่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสีที่เป็นสีขาวมุกกันดีกว่าที่เป็นสีขาวนะครับ นี่เห็นไหมแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสีน้ำเงินสักครู่นะครับ แล้วเรามาดูรายละเอียดสีกัน นี่เพื่อนๆค่อยๆดูนะครับ นี่คือสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราไปดูสีแดงที่เป็นสีใหม่กันนะ เป็นไงครับ สวยอยู่นะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆเขาเหมือนว่าสีก็ดีอยู่นะ แต่สีมันจะไม่ใช่แดงที่เป็นแดงเงาขนาดนั้นนะครับ มันจะเป็นแดงเหมือนออกเลือดหมูเล็กน้อยนะครับ เข้ามาดูดิ ถ้าดูในนี้มันจะไม่ได้แดงแบบแดงไปแบบแดงมากเกินไปนะครับสีใหม่เขาก็แจ่มว้าวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันดีกว่า ส่วนนี้แน่นอนว่าได้เป็น LED กล้องรอบคัน และคันนี้กล้องรอบคันที่ชัดที่สุดในคลาสแล้ว ล้อลอยอย่างที่บอกว่าเหมือนกับตัวเดิม ส่วนยางนะครับ ยางที่ได้มาเป็น 225/55 R19 ได้ยางที่เป็น 19 นิ้วมา ผมเห็นหลายคนแล้วก็หลายคันแล้วนะครับ ที่ขับคันนี้ ออกมาโชว์เพื่อนๆได้ เพราะว่ามีคนที่ได้รถไปหลายคันแล้ว ซึ่งผมบอกเลยว่ารถคันนี้โดดเด่น โดดเด่นบนท้องถนนมาก ใครเห็นก็ต้องว้าวอ่ะ ผมเห็นก็ยังเฮ้ยโหโคตรสวยเลยเวลาแบบอยู่เทียบกับคันอื่น นี่กล้องมองหลัง ไฟทับทิมอยู่โซนนี้ ข้างบนก็จะมี คลิปฉลามด้วยครับ เห็นไหม โครเมียมเหมือนกันนะครับ ก็จะเน้นโครเมียมเลยนะ ราวหลังคาแหลกราวหลังคาก็เป็นโครเมียม ประตูนี้ก็แน่นอนว่าเป็นแบบล็อก เป็นแบบคีย์เนาะ เป็นแบบ ล็อกอัตโนมัติ เปิดล็อกอัตโนมัติเมื่อมีกุญแจใกล้ๆอะไรแบบนี้ ในส่วนของด้านท้ายนี่มันพิเศษสุดๆ เพราะว่าเป็นไฟที่เป็น LED ยาวเลยนะครับ ไม่มีจุดไหนที่เป็นไฟหลอดเลยนะ ไม่เหมือนแบบพวกเจ้าตลาด นี่คือ LED หมดเลย แล้วก็พาดยาวมันแบบนี้ สวยงามมากๆ เราลองเปิดดูนะครับ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้า เปิดง่ายมาก นอกจากฝาท้ายไฟฟ้าแล้วยังสามารถ กันหนีบได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองดู มันจะเจ็บเล็กน้อยนะครับ แต่มันกันหนีบได้ทุกคน เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนีบลูกหลานเรา นี่ภายในเขากว้างใหญ่มากเลยครับ อันนี้คือการพับเบาะลงไปเนาะเพื่อโดยสารนี่เราสามารถ เอามาหนีบตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้ของหล่นได้เวลาเราเก็บของเนาะ ไฟข้างในเขา ส่วนด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ชุดซ่อมเนาะยังไม่ได้ยางไม่มียางอะไหล่เพราะว่าตัวนี้เป็นไฮบริดจะมีแบตเตอรี่ด้วยก็เลยไม่มีพื้นที่ให้ยางอะไหล่ด้วยนะครับ ภายในกว้างขวางบอกได้เลยว่าคันนี้กว้างที่สุดในคลาส นี่โอ้โหเก็บของได้เยอะมากถ้าเราพับเบาะไปแบบนี้ แต่เบาะเขายังไม่ได้เรียบแบบสนิทนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อดีกว่าครับ ปิดฝาท้ายเลย โชว์สักหน่อย เป็นไงอะครับ สีแดงคู่กับ ไฟที่เป็น LED จะโดดเด่นบนท้องถนนไหม แต่ผมชอบล้ออลลอย <laughs> ของตัวโปรมากเลย มันสวยกว่าครับทุกคน ไม่เป็นไร นี่คือตัวโปรสีน้ำเงิน และนี่คือตัว Ultra สีแดง เห็นไหมแดงมันจะแบบไม่ใช่แดงฉ่ำ เราอยู่ในด้านในของเจ้าตัว Haval H6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ความรู้สึกเดิมๆกลับมาเพราะผมเคยรีวิวไปหลายรอบแล้ว <laughs> สำหรับเป็นทั้งตัว Ultra และตัว Pro ตัวนี้เป็น Ultra นะครับ สีแดง ก็จะเหมือนกับตัว Ultra ทั้งหมดเลย แต่ที่ผมชอบเจ้าตัว haval มากๆ ผมขอชื่นชม มันมีภาษาไทยให้ในจอแล้วก็จะมีคำสั่งเสียงที่พูดเป็นภาษาไทยได้ด้วย คือมันเร็วเขาเรียกว่ามันตอบสนองต่อเราเร็วมาก แล้วก็ความผิดพลาดน้อยมาก ซึ่งของเขาเพิ่งมาในไทยปีนี้ปีแรกนะครับทำได้ดีมากๆ อันนี้ต้องชื่นชม เราไปชมรายละเอียดกันต่อดีกว่าครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน หุ้มหนังอย่างดีเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะดูว่าตรงที่เป็นแตรนี่จะมีขนาดที่ใหญ่เหมือนกัน แต่เวลาเราอยู่ตรงนี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นพวงมาลัยสามก้าน ดูดีเลยครับ ส่วนของส่วนนี้เป็นแบบ Full Digital เลย มีแบบ AI แล้วก็มีเป็น แอนิเมชันให้เราเวลาเราขับขี่นะครับแอนิเมชันเหมือนรถเทสลาเลยว่า เวลาเราขับแล้วเจอรถเจออะไรแบบนี้ก็เจ๋ง ส่วนนี้ก็เป็นจอขนาดใหญ่มากๆเลยครับ เป็น Full Digital เหมือนกัน แต่ข้อเสียของเจ้าตัว haval H6 คือ ไม่มีเขาเรียกอะไรคีย์ลัดน้อยไปหน่อยนะครับ คีย์ลัดเขาก็มีแค่พวกไฟต่างๆเอง อันนี้เป็นหมวดการใช้งานที่เป็นกล้อง ระบบขับขี่อัตโนมัติ ระบบถอยจอดอัตโนมัติ3เลเวลนะครับ คันนี้มีถอยจอดอัตโนมัติ3เลเวล3ระดับ 3 แบบ เราก็จะใช้กล้องตัวนี้ในการจับกดปุ่มตัวนี้ ใครอยากรู้นะครับ ก็สามารถกดข้างบนหรือว่าหาคลิปในช่องผมได้เลย ผมทำรีวิวระบบถอยจอดไว้เรียบร้อยแล้ว แอร์แยกโซน มี auto brake hold เราอยู่ในด้านหลังของเจ้าตัว haval H6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สีแดงเป็นสีใหม่ อันนี้ผมทำการปรับเบาะฝั่งคนขับมาพอสมควรเลยนะ เห็นไหม เราเห็นว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆ เรามี พื้นที่ตรงขาเหลือเยอะ แล้วก็บนหัวเหลือแบบเยอะมากๆครับ ใครไม่รู้ว่าจะสูงเท่าไหร่ก็สามารถนั่งได้นะครับ ภายในเขาแน่นอนว่าจะเป็นวัสดุที่เป็น soft touch สีดำตัดด้วยสีดำและมีสีขาวก็เป็น soft touch เหมือนกัน และมีตัดด้วยสีที่เป็นออกสีทองทอง รวมถึงข้างบนก็เป็นสีดำแต่อันนี้เป็น hard touch นะครับ ยังไม่ได้เป็น soft touch เดี๋ยวเรามาลองนั่งอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับ นี่อีกฝั่งนึงก็เช่นเดียวกัน ผมชอบตรงนี้นะครับ ซุ้ม คันนี้ซุ้มไม่ใหญ่มากนะ ก็มีที่รอง ซุ้มไม่ใหญ่มากก็ทำให้เรา สบายเวลาเรานั่งนะครับ เราลองนั่งโซน3เนี่ยโซน3ก็โอเค แต่ขาก็จะขึ้นมาหน่อยนึงเหมือนกัน เห็นไหม จากตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่ได้สูงมากเท่ากับรุ่นอื่นๆ ภายในวัสดุดีมาก จุดนี้ มีไฟให้ตรงนี้ด้วยแต่ละจุด มี 1 2 3 มีจุดที่ดึงขึ้น 3 จุดครับ เราไปดู เอ้ย ตรงนี้เขาก็มี เบาะให้ แล้วตรงนี้สามารถเอาออกมาได้นะครับ แต่ คันนี้เหมือนกับว่า มันคุมไว้อยู่ และในส่วนของตรงกลางนะครับ เราจะเห็นว่ามีแอร์ขนาดใหญ่เลย 2 ช่อง อันนี้น่าจะ ใหญ่มากๆ แล้วก็จะมีเป็น USB 2 ช่องไว้ให้เสียบครับ นี่ภายในเป็นไงครับ ดูดีเลยนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยคันนี้นะครับ จัดเต็มมากๆ เพราะว่าให้มาทุกอย่างให้มาทุกระบบเลยครับ มีที่เป็น ACC Adaptive Cruise Control ตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ มีระบบที่ตรวจจับความเร็วที่เป็นป้ายจราจรด้วย มีระบบ Lane Keep แล้วก็ดึงกลับด้วยนะครับ รวมถึงมีกล้องรอบคัน คันนี้เป็นกล้องรอบคันที่ เขาเรียกว่า ชัดที่สุดในคลาสแล้วด้วย มี blind spot มีเบรกฉุกเฉิน มีระบบถอยจอด 3 เลเวลนะครับ 3 ระดับ อันนี้เป็นถอยจอดอัตโนมัตินะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวรอบคันแล้วก็รีวิวภายในคร่าวๆ ถ้าใครอยากได้แบบรายละเอียดลึกๆนะครับ ระบบต่างๆ สามารถดูในช่องของผมได้เลยครับ มีเยอะมาก แล้วเป็นยังไงสำหรับสีใหม่ นี่สีใหม่ที่เป็นสีเลสเป็นสีแดงของเขานะครับ สีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ GWM พระนครอุดมสุขนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้สามารถมาได้ มันอยู่ใกล้ๆกับTrue Digital เลยครับ อยู่ตรงข้ามกันเลย ก็สามารถมาชมกันได้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ insert สีให้ดูอีกรอบนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วชอบหรือไม่ชอบคันนี้ก็สามารถ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ สีใหม่อย่าลืมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ